ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกแบบว่ารับฝากกระเป๋าแล้วก็จะเป็นพวกแลกเงินนะคะ แล้วก็จะมีธนาคารต่างๆ ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินเอ่ยแลกเงินเอ่ยหรือว่าจะเป็น ฝากของเอ่ยนะคะ สามารถที่จะมาชั้นใต้ดินของสุวรรณภูมิได้เลยเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะต้องไปเช็คอิน กระเป๋าก่อนนะคะที่ row ของ Etihad Airways นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน เดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่าน้ำหนักเนี่ยจะเกินไหม เขาให้มาแค่ 60 กิโล
60 กิโล เนื่องจากคลิปนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อย เสียงที่แป้งอัดลงไปคือหายไปหมดเลยจ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแป้งจะพากย์เสียงลงไปแทนแล้วกันนะคะ ไปจ้า เริ่มต้นด้วยการตามหา row เช็คอินของสายการบิน Etihad นะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ row J นะคะสำหรับคนที่ต้องการเดินทางด้วยสายการบิน Etihad เนี่ยสามารถเดินมาที่ row J เพื่อทำการเช็คอินได้เลย สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ในการเช็คอินสำหรับเดินทางเข้าสู่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะคะ ก็จะมีพาสปอร์ต วีซ่า แล้วก็จะเป็นตัววัคซีนนะคะ เป็นเอกสารการฉีดวัคซีนของเราเอง ก็ยื่นให้กับพี่ ground staff ได้เลย ชนะเราได้ boarding pass มาแล้วนะคะ ก็สามารถขึ้นเครื่องได้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ พอทำการตรวจเอกสารผ่านด่านตม.ออกมาเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมาเจอกับโซนดิวตี้ฟรีค่ะ สิ่งของแบรนด์เนมต่างๆนะคะ สามารถที่จะใช้เวลาตรงนี้ได้ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ ละลายซับกันไป ของดิวตี้ฟรีเนี่ยปกติแล้วจะถูกกว่าซื้อข้างนอกประมาณ 15-20% ใครที่มีไฟเนี่ยก็สามารถมาซื้อข้างในที่ถูกกว่าได้เลย
คนเราถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ เครื่องบินของเรา นี่คาดว่าน่าจะเป็น 787 หรือเปล่านะ Dreamliner นะคะ โอเค
Open the exit on each exit door. If you are required to evacuate the aircraft.
พอเราขึ้นเครื่องมานะคะ พี่แอร์เขาก็จะมาแจกพวก amenity kit แล้วก็จะเป็นหูฟัง amenity kit ก็จะมีที่ปิดตานะคะ ที่อุดหู แปรงฟัน ยาสีฟัน เอาไว้ให้เราใช้ระหว่าง flight นะคะ น่ารักมาก มี item หนึ่งบน flight นะคะ ที่รู้สึกตื่นเต้นชี้ให้เพื่อนดูบอกว่า เฮ้ยแกดู headrest เขาสิ พับมาให้เรียบร้อยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเราที่จะคอหักคองอระหว่าง flight มันแบบดีนะ สำหรับ flight Etihad ในวันนี้บอกได้เลยว่า Booking เต็มนะคะ เต็มทุก seat ขายดีมากๆ สำหรับชั้นประหยัดหรือว่า Economy ของสายการบิน Etihad เนี่ยก็จะมี IFE หรือว่า In-Flight Entertainment ให้ทุก seat นะคะ สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ตลอดทั้ง flight เลย ระหว่าง flight เนี่ยเขาก็จะมีการแจก snack หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆให้ด้วย อันนี้เป็น pre-meal นะคะ pre-meal snack ช่วงต่อไปขอเชิญพบกับ Restroom Tour ค่ะ เป็นการมาพาทัวร์ห้องน้ำในเครื่องบินเนี่ย ห้องน้ำก็ค่อนข้างจะเล็กนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือจะมี smoke detector ข้างบนเลยสำหรับคนที่จะแอบสูบบุหรี่ก็ระวังเขาจะไปเคาะห้องน้ำให้คุณออกมานะคะ เพราะว่ามันจะมีสัญญาณจับได้ ห้องน้ำก็จะมีกระจกรอบด้าน มีอ่างล้างมือ มีโถชักโครกนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกทิชชู่กระจกต่างๆ ก็ถือว่าโอเคสำหรับการที่จะ อยู่ในนั้นคนเดียว มาต่อด้วย galley tour กันจ้า galley ก็คือห้องครัวบนเครื่องบินนั่นเองนะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เราจะใช้เตรียมอาหาร เตรียมชากาแฟ เก็บทุกอย่างไว้ในพื้นที่เล็กๆ ตรงนี้ค่ะ สำหรับเมนูอาหารวันนี้เราเลือกเป็น Chicken with rice นะคะ ไก่กับข้าว ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย We have arrived นะคะ เราถึงที่อาบูดาบีแล้วจ้า Welcome to Abu Dhabi. ปกติแล้วนะคะ เดินทางจากเมืองไทยมาเมืองอาบูดาบีเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ พอเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารับกระเป๋าก่อน สุดท้ายแล้วมีคนมารับเราเข้าไปที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศเมืองอาบูดาบีนะคะ มาให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ